มาเช่นเคย วันนี้นะครับ TOMKUNG Channel จากอิหยังกับบ่ฮู้ดอกมือหนึ่งแต่ละมือแต่ละเว้น วันนี้ก็ได้มา2กล่องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านสวนนะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนก๊อกน้ำนะครับ ท่องอ ใส่ก๊อกน้ำใหม่นะครับ แต่ก่อนที่จะทำงานก็เหมือนเดิม นั่งมุมเดิมนะครับ หรือทำงานเหนื่อยๆก็มานั่งดู การ์ดนะครับดูขนม วันนี้ผมได้มา2กล่องนะครับ ขออนุญาตแกะก่อนนะ มารีวิวหาว่า <coughs> ผมจะได้วิบับใบเล็กหรือใบใหญ่ นะครับ ตอนนี้ก็คือ หนึ่งซอง สองซอง นะครับ กล่องที่2นะครับ มันจะปิด part แล้วนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าบางที่นี่ ออกแต่ใบ N นะครับเหมือนงวดก่อนผมซื้อ4กล่องนะ4กล่องนะผมก็ยังมีความหวังเนาะว่าผมจะได้ S ใบใหญ่เนาะ4กล่องเนี่ยออกใบ N หมดเลย นะครับทีนี้ตอนนี้ผมจะลุ้นแค่ ไอ้ตรงสาขาศาลหลักเมืองนะใกล้ๆเพราะผมตรงได้ตรงนี้ได้เยอะมาก นะครับได้ NS R double R SR TR นะครับสาขาเนี้ยถ้ามันมาอีกผมก็จะลุ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รอบนี้ผมก็หยิบมาอีก2นะเพราะงวดที่แล้วผมหยิบมา2ได้ใบ N นะครับมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อีก2กล่องผมก็เลยไปหยิบมาเหมือนเดิม1อัน2อันมาดูซิว่า สองซองเนี้ย2กล่องเนี้ยผมจะมีได้การ์ดใบพิเศษหรือเปล่า ตัดขาดเลยดีกว่า นะครับก็ลุ้นเอาสนุกสนุกนะครับพอได้ลงคลิปนะครับเป็น story ของชีวิตไป มันก็หลายกล่องแล้วมันจะปิด part แล้วครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นว่า HR นะครับหรือ SR จะมาหรือเปล่านะครับมีผมก็ลุ้นต่อไปนะครับเพราะว่า มันก็ยังมีความหวังเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ เอาสนุกลุ้นเอาสนุก มาดูกันที่การ์ดใบเล็กเลย1 2 3มาไหมครับ ธรรมดาครับ89กับ53นะครับ89กับ53มา ซองเล็กจบข่าวไปแล้ว1ใบ มาเดี๋ยวซองใหญ่ มาดูทีครับ HR จะมาหรือเปล่า ไม่เดียว1 2 3มาไหมครับแสงสะท้อนวับวิบวับมาไหม ยังไม่มาครับ34กับ30นะครับ เงียบกริบ มาใบเล็ก <coughs> โทษครับ 1 2 3เงียบกริบเหมือนเดิมครับ53กับ30ยังไม่มาเช่นเคย ก็ถ้าเขาลงผมก็ลุ้นนะทีละกล่อง2กล่องไปเพราะว่าเอาเยอะไม่ได้แต่ผมดูแล้วอ่ะไม่มีคนหยิบละบางทีก็อยู่นานมาก ต้องทำวัน3-4 วันไปดูก็ยังอยู่เหมือนเดิม มาทีนี้ใบใหญ่นะครับ นี่ ไอตัวที่งองอนี่แหละครับเห็นไหมครับ โคตรงอเลย ส่วนมากนะ ธรรมดาอยู่นะเดี๋ยวผม1 2 3ดูสิครับงอเป็นเลข8เลย มาไหมครับ8อุ้ย มาอีกแล้ว นี่ R นะครับเป็นใบ R นะครับ30 32เดี๋ยวต้องดันกลับไปนี่ ไหมครับ มาครบละ R ได้3ใบละสาขานี้ R ได้3ใบละ Double R 2นะครับ ทำไมไม่มา HR เนาะถ้า HR มานี่ 10,000 แตกเลยนะ นี่โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ พี่มดแดงเรียนเชิญลงมาก่อน ขนมก็ยังอยู่นะครับเหลือเยอะเลย อันนี้ตั้งแต่วันที่ 23/03/2024 มาเดี๋ยวผมจะให้ดูการ์ด N ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะผมแยกไว้เป็น1เซตละ นี่ทุกคนดูว่าผมเนี่ย นี่ใบ N นะใครขาดใบไหนบอกผมมา นี่ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือประมาณเนี้ยคือผมซื้อได้ประมาณเนี้ย น่าจะเป็นกิโลขึ้นละหรือ2 กิโลแล้วนี่ เยอะมาก อ่ะ โอเคนี่ การ์ด N นะครับเป็นตั้งเลย แต่สรุปงวดนี้ผมได้ใบนี้นะครับใบ R นะครับการ์ด rare นะครับแต่มันงอนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงาม โอเคครับเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับบ๊ายบาย